เอาเพลงคริสต์มาสแต่ลูก เพลงอะไรคะพี่ลูก น้องไม้หันหน้ามาด้วยค่ะ เต้นด้วยค่ะ เต้นด้วยค่ะ หนาวแล้วเต้นไม่ออกเหรอคะ เล่นน้ำเสร็จใหม่ๆ โอ้ยแม่ก็หนาวมือสั่นแล้ว อ่ะเต้นลูกเต้นเร็ว โอเค ไปแล้ว มืดแล้ว กลับไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่าค่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
เราไปทางลัดอยู่นะคะเห็นไหมคะ
โอเค โอเค เดี๋ยวเรารีบเดินเข้าที่พักกันดีกว่าค่ะ
เย้